สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ส้มมีรีวิวมาให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ ใครที่กำลังต้องการหรือว่าอยากได้รถไว้ประกอบอาชีพเสริม หรือว่าไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ ลองติดต่อส้มเข้ามาได้นะคะ ที่ว่าเบอร์ 0851834250 นะคะ หรือว่าทางช่องทางเพจ Facebook หรือว่าใต้ YouTube นี้ก็ได้นะคะ ส้มอยู่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ ที่ V88 ของส้มเนี่ยมีรถให้เลือกกว่า 200 คันเลยนะคะนะ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของ Toyota กันนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo หรือว่า Toyota Vigo Champ นะคะ ทางส่วนของ Isuzu ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงตัวแคปหรือว่า4ประตูนะคะ อยากได้ประเภทไหนนะคะ เชิญเลยนะ เข้ามาดูที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 17.30 น.เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะนะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานราคาเบาๆนะคะ ส้มแนะนำเป็นตัวนี้เลยจ้า Toyota Vigo Champ นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ ปี 2013 นะ คันนี้ดาวน้อยๆ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะนะ คันนี้นะ บอกได้เลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้ใหม่มากๆนะจ๊ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกได้นะจ๊ะ สนใจเนี่ยอยากเข้ามาดูรถเชิญเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 0851834250 นะคะ หรือว่าจองออนไลน์จองล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะคะ ส้มรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนเลยนะคะ หรือว่า 10,000 กิโลนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่จองออนไลน์มาทาง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ของส้มนะคะ ส้มมีส่วนลดทันทีเลยนะ 10,000 บาททุกเคสเลยนะจ๊ะ อยากได้รถไว้ใช้งานวันนี้ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะคะ วันที่ 4 รู้ผลรับรถได้เลยนะคะนะ รถทุกคันนะคะที่อยู่ที่ V88 ของเราพร้อมใช้ทุกคันนะคะ ผ่อนหมดโอนเล่มได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราไม่เป็นรถที่สวมซาก ไม่เป็นรถที่จมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะ ส้มอยู่สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ถนนอยุธยาสุพรรณบุรี 340 นะคะ กม.ที่ 35 นะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถก็เชิญได้เลยนะคะ เราเปิดบริการทุกวันเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า